วันนี้ข่าวดีของพระเจ้าเป็นเรื่องที่ ท้าทายเรามาก วันนี้จากนักบุญมัทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 21 ถึง 19 ข้อ 1 เรื่องการยกโทษกันและกันนะ อันนี้ก็เป็นชีวิตประจำวันของเราด้วย และพระเยซูเจ้าก็เห็นจุดนี้ นำจุดนี้มาสอนใจพวกเรา เปโตรก็เป็นคนหนึ่ง ที่มา แล้วก็ตั้งคำถาม ว่าถ้าพี่น้องทำผิด จะต้องยกโทษให้กี่ครั้ง ในใจเปโตรเองก็นึกว่าเอาละ7 ครั้งนี่คงจะ เป็นคำตอบที่ทำให้พระเยซูเจ้าพอใจ เพราะตามขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวยิวเนี่ย เลข7นี่คือเลขสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นเปโตรนึกว่านะ ตอบอย่างนี้แล้ว คงจะถูกอกถูกใจพระอาจารย์ แต่พระเยซูเจ้าก็ได้บอกว่า เราไม่ได้บอกท่านว่ายกโทษให้7 ครั้งแต่ต้องยกโทษให้7 คูณ 70 ครั้งด้วยนะ ดังนั้นเมื่อได้ยินอย่างนี้แล้ว ที่ว่าเปโตรก็แทบจะเอาเครื่องคิดเลขโยนทิ้งไปเลยนะโหมันเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอ ต้องยกโทษกันขนาดนี้เลยเหรอ นับจำนวนไม่ถ้วนเลยนะ ดังนั้นสาระสำคัญที่พระเยซูเจ้า ใช้จังหวะนี้สอนเราก็คือ การยกโทษให้ไม่สิ้นสุด ซึ่งเป็นคำสอนที่ ต่างออกไปจาก ชาวยิวด้วยนะ และพอคิดว่าเมืองไทยก็เหมือนกันถ้าเรายกโทษก็บอกโอ้ นับ3 ครั้งนี่ก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะ แต่พระเยซูเจ้าบอก7ยกโทษให้7 คูณ 70 ครั้งนับไม่ถ้วนเลย และสุดท้ายก็เล่าเรื่องเปรียบเทียบซึ่ง น่าสนใจมาก เราเองก็อาจจะเป็นคนใช้คนนั้น ที่เราเป็นหนี้หรือเรามีความผิดเยอะแยะ แต่พระเจ้าหรือพระราชาในเรื่องนี้ก็ยกโทษให้ เวลาที่เรามีความผิดเราก็อยากให้คนยกโทษให้กับเรา แล้วคิดในมุมกลับต่อไปก็คือ แล้วเมื่อคนทำผิดต่อเรา เราคิดยังไงกับเขา โอ้โหคำสอนนี่เป็นคำสอนที่ พ่อคิดว่าเป็นคำสอนที่ โดนใจมากทีเดียวนะ เรามักจะขอโทษให้คนอื่นยกโทษ แต่สำหรับคนอื่นที่ผิดต่อเราเรากลับไม่ยกโทษให้กับเขา สุดท้ายใน 2-3 บรรทัดสุดท้าย พระเยซูเจ้าก็ยกระดับขึ้นมาว่า เนี่ยพระบิดาของเราก็เป็นอย่างนี้แหละ พระบิดายกโทษให้กับเราไม่สิ้นสุดเพื่ออะไร ก็เพื่อให้เราจะได้ไปยกโทษให้กับคนอื่น ไม่สิ้นสุดเช่นเดียวกัน ดังนั้นพ่อคิดว่าท้าทายจริงๆนะ ใครทำผิดต่อเราเราก็คิดว่า ไม่ได้แหละเราต้องเอาคืนให้ได้นะ แต่กลับตาลปัตรเลย ความคิด นะ mindset ที่พระเยซูเจ้าสอนเรากลับตาลปัตรเลย ยกโทษให้ และวันนี้เราก็พยายามมองหาตัวอย่างคนที่ยกโทษให้กับเราอย่างนี้นะ เพราะเขาคิดว่า ไม่มีใครที่จะเป็นตัวอย่างดีเท่ากับแม่ของเรา วันนี้วันแม่ด้วย ถามว่าแม่ยกโทษให้กับเรามากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน เราก็จะโตมาขนาดนี้เรา ลองคำนวณดูสิ พอคิดว่าเราก็ต้องเอาเครื่องคิดเลขทิ้งเหมือนกันนะ เพราะแม่เราพ่อเราด้วยนะ ยกโทษให้กับเราไม่สิ้นสุดจริงๆนั้นก็ขอให้ประสบการณ์ที่เราได้รับจากคนที่ใกล้ชิดคนที่รักเราคือแม่ ก็เป็นประสบการณ์นี้เราจะได้ไปใช้คนอื่น และทำให้เราเข้าใจพระเจ้าของเรา ก็ยกโทษให้กับเรามากมาย และเราจะได้ยกโทษให้กับคนอื่นด้วยคิดถึงเรื่องนี้แล้ว วันนี้ มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกับใคร ก็ยกโทษให้กับเขาด้วยก็แล้วกัน